สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORn เนื่องจากมีคุณผู้ชมส่งข้อความมาทางคอมเมนต์ถามว่า สอนวิธีออกจากระบบผู้ปกครองแบบใช้เครื่องที่โดนบังคับหน่อยครับ ซึ่งความหมายของคุณผู้ชมท่านนี้ก็คือ ให้ผมสอนวิธีปิดการควบคุมโดยผู้ปกครองใน Play Store โดยไม่ต้องใช้รหัสผ่านนั่นเอง ดังนั้นคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีปิดการควบคุมโดยผู้ปกครองใน Play Store โดยไม่ต้องใช้รหัสผ่าน หรือกรณีลืมรหัสผ่านนั่นเอง อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store ปึ๊บ หลังจากนั้นแตะที่เมนูรูปโปรไฟล์ของเราด้านบนขวามือปึ๊บ แตะการตั้งค่า ปึ๊บ แตะคำว่าครอบครัว ปึ๊บ สังเกตว่าในหัวข้อการควบคุมโดยผู้ปกครองตัวนี้เปิดใช้งานอยู่ เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ ถามว่าการเปิดใช้การควบคุมโดยผู้ปกครองหมายถึงอะไรก็คือหมายถึงในกรณีที่ลูกหลานเรานะครับ มีการใช้งานแอป หรือว่ามีการเขาเรียกอะไรล่ะ ดาวน์โหลดแอปใน Play Store เนี่ยนะครับ แอปไหนที่มีเนื้อหาที่รุนแรงนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเกมก็ได้นะครับอาจจะเป็นเกมต่างๆที่มีค่าใช้จ่ายเยอะๆนะครับ มีการซื้อไอเทมนะครับที่มีราคาแพงเนี่ยเราสามารถป้องกันได้โดยการเปิดใช้การควบคุมโดยผู้ปกครองนั่นเองนะครับ คือหมายความว่าเนื้อหาในแอปต่างๆที่มีความรุนแรงรวมไปถึงนะครับเกมต่างๆที่มีการซื้อไอเทมต่างๆเนี่ยจะถูกปิดกั้นไม่ให้เข้าถึงนั่นเองนะครับนะฮะเราจึงใช้เปิดใช้ในส่วนของการปกครองโดยผู้ <laughs> การควบคุมโดยผู้ปกครองนั่นเองนะครับนะพูดง่ายๆคือแอปที่มีเนื้อหารุนแรง เกมที่มีการเติมไอเทมแพงๆเนี่ยจะไม่สามารถเปิดได้นั่นเอง โดนบล็อกไว้หมดเลยเนาะการที่จะปลดล็อกได้ก็คือนะครับปิดการใช้งานตรงนี้ ตอนนี้มันเปิดอยู่ วิธีปิดก็ปิดตรงนี้ครับปึ๊บนะครับ คราวนี้ก็ต้องใส่รหัสผ่านใช่ไหมครับ ถ้าในกรณีที่เรานั้นลืมรหัสผ่านนะครับนะฮะเราก็มีวิธีแก้เนาะนะครับ เราสามารถที่จะปิดใช้งานเนี่ยโดยไม่ต้องใช้รหัสผ่านใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้ออกจากหน้าจอนี้ไปเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค วิธีในการปิดการควบคุมโดยผู้ปกครอง โดยไม่ต้องใช้รหัสผ่านก็เข้าไปที่ในส่วนของการตั้งค่าครับนะฮะจะไปที่การตั้งค่าตรงนี้ก็ได้ หรือจะใช้นิ้วนะครับ เลื่อนจากแถบการแจ้งเตือนลงมา แล้วแตะไปที่ในส่วนของรูปฟันเฟืองหรือว่าการตั้งค่าตรงนี้ปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนหาคำว่าแอป หรือว่าการจัดการแอป นี่ครับคำว่าแอป เราก็แตะเข้าไป หลังจากนั้นเลื่อนหาคำว่า Google Play Store หรือว่าแอป Play Store นั่นเองนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ Google Play Store เราก็แตะเข้าไปปุ๊บ แล้วมาแตะคำว่าที่เก็บปุ๊บ อันดับแรกทำการลบแคชปุ๊บ แตะจัดการข้อมูลปึ๊บ แตะคำว่าตกลง ปึ๊บ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็ กดปุ่ม Recent หรือว่าปุ่มใช้งานแอปล่าสุดนะครับ ที่เป็น3ขีดด้านล่าง ปึ๊บ ปัดขึ้นปึ๊บ โอเค คราวนี้เราเข้าไปที่ Play Store ใหม่ ปึ๊บ แตะที่เมนูรูปโปรไฟล์ของเราด้านบนขวามือปึ๊บ แตะการตั้งค่า ปึ๊บ แตะคำว่าครอบครัวปึ๊บ สังเกตว่าการควบคุมโดยผู้ปกครองตอนนี้ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับลองแตะเข้าไปปึ๊บ นี่ครับ การควบคุมโดยผู้ปกครองปิดอยู่นั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เอง และนี่ก็คือวิธีการปิดการควบคุมโดยผู้ปกครองใน Play Store โดยไม่ต้องใช้รหัสผ่าน หรือว่ากรณีลืมรหัสผ่านนั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ